ตอนนี้เป็นหน้าฝนเมื่อเราปลูกต้นพืช ต้นพืชส่วนมากจะงามมากแบบนี้เลยครับ แต่ความงามของต้นพืชแบบนี้ แอบแฝงไปด้วยโรคและแมลงเข้าทำลายนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาแนะนำนะครับ สูตรในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดนะครับ ใช้ได้ผลดี ราคาถูกไม่แพง ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนเราได้เยอะเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้แนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนของเรานะครับ จากทางช่องวิถีไทย p.channel ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการไล่กำจัดมดแมลงที่ต้นพืชนะครับ ยิ่งตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ต้นพืชที่เราปลูกส่วนมากจะงามมาก เพราะว่าน้ำฝนนั่นเองครับ เมื่อน้ำฝนตกมาสู่ต้นพืชแล้ว ต้นพืชจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา และจะโตไวงามติดดอกออกผลได้แบบง่ายๆ แต่ในความงามของต้นพืชนะครับ ก็แอบแฝงไปด้วยศัตรูพืชนะครับ และแมลงต่างๆนะครับ จ้องจะมาทำลายต้นพืชนะครับ ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสิ่งนี้กันเลยครับ ทุกบ้านส่วนมากจะมีใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าใครเวียนหัวเป็นลมนะครับ หรือว่าเป็นไข้ก็ได้นะครับนะ ใช้กินกันอยู่เป็นประจำนะครับ คือยาลมหรือว่ายาหอมนั่นเองครับ ในนี้นะครับมีอะไรไล่และกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชได้ ในนี้นะครับจะมีกฤษณานะครับ จันเทศ ผิวส้มจีนนะครับ และเกล็ดสะระแหน่ ทั้ง สี่ ตัวนี้มีฤทธิ์ในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการใช้ยาลมหรือว่ายาหอมนะครับ ไล่กำจัดมดแมลงที่ต้นพืชกันได้เลยครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะประมาณหนึ่งลิตร และใช้ยาลมหรือว่ายาหอมนะครับ ประมาณหนึ่งซองหนึ่งซองนะครับ ไม่ถึงสิบบาท แต่เราใช้ไล่และกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชได้ทั้งสวนเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ และวิธีการใช้ใช้อย่างไรนะครับ เราจะใช้ร่วมกับถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ก็ได้ครับ ในการใช้กับต้นพืชนะครับใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับเดี๋ยวตามไปดูวิธีการใช้กันได้เลยครับ เมื่อเราปลูกต้นพืชนะครับตอนนี้เป็นหน้าฝนต้นพืชมักจะงามมากและติดดอกออกผลให้เราเห็นอยู่เป็นประจำนะครับแต่ต้นพืชที่งามแบบนี้ส่วนมากจะแอบแฝงไปด้วยมดแมลงต่างๆนะครับและศัตรูพืชอีกหลายชนิดที่เข้าทำลายต้นพืชนะครับถ้าเราปล่อยไว้ทุกท่านมาดูตรงนี้ครับ เห็นมดไหมครับนี่ มดจะเข้าทำลายต้นพืชได้อย่างไรมดจะนำเพี้ยขึ้นต้นพืชนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเรามียาลมหรือว่ายาหอมนะครับเราผสมน้ำเลยครับนำมาฉีดพ่นที่ต้นพืชตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับและใช้ติดต่อกันนะครับทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับในระหว่างที่ต้นพืชเรานะครับเจริญเติบโตดีได้แบบนี้นะครับหรือว่าติดดอกออกผลได้แบบนี้นะครับฉีดพ่นเป็นประจำเลยครับติดต่อกันนะครับ เราใช้ติดต่อกันนานเท่าไหร่ต้นพืชเราจะไม่มีแมลงศัตรูพืชเข้ารบกวนเราฉีดพ่นนะครับประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับต้นพืชก็จะไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนอีกเป็นเดือนเลยครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในวิธีการใช้ยาลมหรือว่ายาหอมนำมาไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชกันนะครับดอกไม้ประดับแบบนี้ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ มาดูต้นพืชที่ผมปลูกสำหรับพืชกินต้นหรือว่าพืชกินใบแบบนี้นะครับ งามไหมครับงามแบบนี้นะครับอีกไม่นานศัตรูพืชเข้ารบกวนแน่นอนเมื่อต้นพืชงามนะครับศัตรูพืชจ้องจะเข้าทำลายครับเพราะฉะนั้นเราฉีดพ่นสูตรนี้เลยครับ ใช้เป็นประจำนะครับได้ผลดีมาก และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องดีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับนี่ครับฉีดพ่นไปแบบนี้เลยครับ ได้ผลดีแน่นอนทุกท่านนำไปใช้ภายในบ้านเราได้เลยครับ